คำโผล่ๆ เด้อแม่เด้อ อุ้ย
มาเลยจ้ะ ยกโป้แถมก้อย
สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้สาวต่ายสิพามาเฮ็ดซั่วไก่เด้อพี่น้องเด้อ ก่อนอื่นเฮาก็เอาไก่ที่เฮาลนไฟเนาะ แล้วก็เอาไปต้มพี่น้องจ๋า ใส่เกลือหน่อยหนึ่ง ใส่หอมหัวใหญ่ แล้วก็ใส่ข่า สาวต่ายจะฉีกให้เป็นฝอยๆ เด้อจ้า หลังจากเสร็จแล้ว เฮาก็เอาน้ำซุปต้มไก่อะจ้า มาใส่ แล้วก็ใส่หอมแดง ผงชูรส พริกป่น รสดี แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่วจ้าพี่น้องจ๋า ปรุงรสด้วยน้ำปลา แล้วก็ปลาร้าจักหน่อยหนึ่ง แล้วก็ผสมให้เข้ากัน สุดท้ายก็แม่นใส่หอมจ้าพี่น้อง หอมสะระแหน่ หอมบั่ว ก็เป็นอันเสร็จจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายบ้านเฮาสู่ผู้สู่คน มื้อนี้มาพ้อกับสาวต่ายแล้วก็อีแม่จ้า
สวัสดีอีกครั้งจ้ะ
มาจ้าพี่น้อง มื้อนี้เฮาได้หยังกินแม่
มื้อนี้ลูกสาวสาวต่ายเฮ็ดซั่วไก่
ซั่วไก่บ้าน
ซั่วไก่บ้าน แล้วก็เอากระดูกมันมาต้ม เนื้อมันมาซั่ว
เนื้อมาซั่วไป
เป็นตาแซ่บตาแซ่บ เนื้อหลายๆ ไก่อ้วนจุกปุก
ไก่ตัวหนึ่งได้เนื้อหลายคัก มาจ้าพี่น้องจ๋า คำโผล่ๆ เด้อแม่เด้อ อุ้ย
มาเลยจ้ะ ยกโป้แถมก้อย แถม I love
แถมก้อยเป็นโทรศัพท์ อยู่ไสเนาะจ้า ทางคุณเป็นที่ใดคะ
แซ่บ
ที่นั่นที่ไหนสนอ
มีแต่บ่ว่า ที่นี่ที่ไหน
สิฮู้นำเธอบ่เนาะ แล้วซ้อนแม่มาสุด แม่ซ้อนเนี่ย
เดี๋ยวแม่ไปเอาซ้อน
เด้
เอาที่อยู่บ่ เฒ่ามาแล้วก็ฟังไป
น้ำซุปแซ่บ แต่มันหยังคือมามันแท้
ซดแน่นาง แซ่บ น้ำซุปก็แซ่บอันนี้
น้ำซ่า มันยังหอย
ลวกปาก
<laughs> พี่น้องสไตล์เส้นหนังเขาไหม หนังมันแซ่บ หนังไก่อ่ะ
เนื้อแน่นเลยเนาะ ไก่บ้าน ไก่บ้านบ้านเฮานะ ขอบใจหลาย
คือมันแซ่บค่ะทำไม สไตล์ได้สูตรอันแบบลาวๆเด้อพี่น้องแบบคนลาวเฮ็ด
ป๊าด <laughs> ไอ้เบลลากโกด
กวนเสียงแห้ง แม่สิกลับวันที่เท่าใดเกาะ
วันที่ 13 13 เดือนนี้จ้ะ
อีกอาทิตย์หนึ่ง ผู้ใดสนใจนมผึ้ง ทักหาสไตล์รถเด้อพี่น้อง ลูกค้าประจำได้ส่วนลด
ใจดีเนี่ย ช่วยด้วยใจดีดำ <laughs> เนาะ
เปิดโพสทำไมเนาะ
แตงฝรั่งแซ่บๆ
แซ่บบ่แม่
ค่ะ
กรอบดีเนาะจ้ะ
ไก่บ้านที่อยู่ตรงนี้ก็คือจั่งไก่บ้านเฮาเนาะ เนื้อแน่นๆ
มันชอบ บ่ได้แพงเด้อพี่น้องจ๋า สาวต่ายซื้อมาตัวละ5 เหรียญเอง เฮ็ดเป็นเงินไทยก็120 บาท
ว่ามันถูกกว่าบ้านเฮาอยู่ อ้วนตุกปุกอยู่
ครับ
เบิ่งเนื้อได้จังว่าสวดถ้วยเนาะ น้ำนัวๆ
สุดท้ายแล้วบ่ได้เฮ็ดกินโดนแล้วเนี่ย โดนแต่ แซ่บครับ
อันนี้แม่ก็เพิ่งได้กินนี่ล่ะ
แต่แม่
ซั่วไก่
แม่มาก็บ่เคยเฮ็ดกินจักเทื่อ มันก็เฮ็ดนี่ล่ะ ปกติมีไตนะ เขาใส่ตับใส่ไตพร้อม
นั่นน่ะ อันนี้ตับกับไตมันไปไสเนาะ
สงสัยกระสือกิน เหลือแต่โตโคโลอะ
กินน้ำจ้ะ โอ้ ยังฮ้อนอยู่ อันนี้ดีเด้อค่ะ เพราะว่านี่ลดลง ตอนมาน่ะ 57
55 57
57
แล้วนี่เท่าไหร่
มาถึง 52 บ่ยอมขึ้นเลย วันนี้สิเอา 55 บ่ยอมขึ้นเลยจ้ะ ขึ้นยาก ชาตัวนี้
น้ำหนักลดไวโพด
ลดไวโพดก็เลยอยากเอาขึ้นจักหน่อย เผลอแป๊บเดียวลดลงอะ
เบาตัวดีนะแม่นบ่
มันเบาเงาๆ ว่ามันสิห่อได้เนาะ
มันเป็นซุปเปอร์แมนเลย
<laughs> ใส่กางเกงในข้างนอกก็
เออ เอ้า แต่มีอยู่ได้สีแดง เขาสิว่าพี่บ้าเลยใส่เนี่ย ผักสลัด แซ่บเลยเนาะแม่เนาะ พูดจริงไม่ได้อิงนิยายเด้อ บอกนะ แซ่บ สาวใต้เอาไปเผาก่อนเพราะว่า มันสิได้ร่นขนมันออก ขนน้อยๆมันน่ะแม่
อืม
ขนน้อยๆมันหลาย เวลาเรากินมันสิเป็นหยาๆเนี่ย
แม่น
เอาไปเผาแล้วขนมันสิ หายไปเลย
มันมีแต่เนื้อจูนพูนแต่เนาะบัดนี้
อืม
กินก็สำบาย เผาแล้วก็ต้มแม่นบ่ อืม ผักสลัดฝรั่งก็กรอบๆ
ครับ
อืม แซ่บๆกินหลายๆแต่ว่าบ่อ้วน ดีๆจังว่า ชานี่นะ
อืม ครับ ไข่ไหมแม่
อืม
ให้แม่กิน
อ้าวขอบใจ
ไข่ คือมีหน่วยเดียวโอ้มีสองหน่วยโอ้ยพอดีบุญ
อืม
ให้เป็นบุญของสาวใต้สิให้แม่กินเจ้าของก็ได้กินนำมา
อืม
นี่อีกหน่วยหนึ่ง อืม
อืมไข่มันไข่
ไข่อย่างมันเนาะแต่ว่า
อืมไข่หลังมันบ่วะ
อืม หืม
อืม แม่นบ่
ไข่หลังมันสีดำๆอันนี้ไข่ติด
ไข่หลังฮะ
ไข่เขาเอิ้นไข่หยังมันวะ ไข่มันหั่นล่ะ <laughs> ไข่หยังก็สร้างไข่หยังมันสร้างเถอะ
อืม
ไข่ไก่
มันไข่ไก่ไว้ก่อน <laughs>
มันไข่เป็ดนะ
เว้าพื้นไข่แล้วอยากกินไข่อึ่ง ต้มดีๆแล้ว
อึ่ง
อึ่งแม่ไข่อึ่งเผา
อืม อืม
อื
เฮาคือบ่เอาซ่าต้มใส่ในนี่หรือเปล่าต้มใส่ไก่ เอาถุงซ่าแหมใส่ต้มไก่
<laughs> อิหยัง
ถุงซ่าเฮาน่ะ ต้มใส่น้ำต้มไก่
แม่นบ่
เออ
แม่นอยู่บ่
สิบ่เสียรสชาติหรอก
มันสิเป็นรสชาติใดบัด
บ่แม่นใบซ่าเด้ติ
ต้มซ่าใส่ไก่บ่แม่นไอ้ซ่านั่นน่ะซ่าอิหยัง <laughs> หัวเบิดมื้อกัน ขี้คร้านเบิดมื้อนะ แม่กินแล้วแม่คร้านเนี่ย
เนาะ
คร้านเบิดมื้อเลย
คือคร้านเหรอ อ๋อ มันชื่อว่าซ่าเนาะ ซ่า
เฉื่อยซ่า
เออ ซ่า มันก็แปลตรงตัวอยู่แล้วเนาะ ซ่าก็คือซ่าล่ะ ซ่า เซื่อยซ่า
เว้าพื้นหัวแล้วหัวเบิดมื้อ <laughs> ยิ้ม กินแล้วก็ยิ้มคนเดียวอย่างล่ะ แต่ว่าคร้าน คร้านอีหลี คร้านตัวบ่อยากเฮ็ดหยัง ก็เลยเอิ้นว่าคร้านตอนนั้น
บ่แม่นตั้งขี้คร้านบ่เนาะ ไปโทษนั่นโทษนี่ เอ้า
ที่แท้เจ้าของขี้คร้านวะ <laughs> ไปโทษซ่าบัดนี้ เครือข่ายเดียวกันแล้วมั้ง
แซ่บ
แซ่บอีหลีดอก งึดหลาย แซ่บเฉย ซดน้ำปันซา ปันซาปลาบัด แตง อันนี้ผักอิหยังเกาะไอ้นี่
ผักสลัด
มันสิบ่ะ
อันนั้นผักซิด
ข้าวสิเบิดกล่องอยู่นี่ค่ะนี่ สร้างเป็นได้
อ๋อ โอ้
สร้างสิเลี้ยงไว้เนาะหั่นไป
แต่ลูกอิ่มแล้วมันซดน้ำ มันซดน้ำหลายพอ อิ่มน้ำต้มไก่อะ ปิดของเขาอ่ะ
เริ่มความอิ่ม จะมันสิเบิดเลย
เบิดแล้ว
ต้องมาสวดถ้วย
สวดถ้วยเลย
ไก่หยังมันอ้วนแท้ เนื้อ
แม่ บ่แม่นถ้วย กะละมัง
มา มา กะละมังใหญ่ค่ะ
สวดกะละมังหนึ่ง
ทีหลังแม่สิบอกตาย ตายเอากะละมังมาให้แม่ดู
แม่นี่แม่ โอ้ มันเลอะใส่ผ้าขาวจังได๋ โอ้ นิสัย อาจ้าพี่น้องจ้า สาวต่ายกับแม่สิลาพี่ลาน้องไปแล้วเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่ติดตามรับชม
จ้า สาวต่าย สวัสดีจ้า
กินเกือบเบิดพุ้นละพี่น้องจ้า จ้า พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า
จ้า บ๊ายบาย